คนไม่ได้จพามาเห็ดแหวดักตุ่นเนาะอันนี้คือหูเทมันปอร์คีควายเนะาะเจะมาดักเบิองไม่นีม้มาดักสองทางเนาะสองหูเนาะอันนี้เป็นสายแหวที่เขาหมักใส่หมูปลาใส่ตุฟ่ฟ้านีเน่เป็นสายเล็กเด้อน,นี่เนาะอืมนี่มันทรายเครือปลาเนาะเอาอยู่ปลานี่มาเห็ด ถ้ามันกัดตัวนี้ก็จะถึกนี่เป็นรังที่ส่งเนาะเส้นทางท้ามันออกซอกหากินอยู่ก็ไม่สร้างนี่ดักทรงหูเนาะมือนะอนี้เป็นสายเล็กอันนี้ก็เป็นสายถ้ามันจะกัดกันเนาะเบิ้งว่ามันจะถึกหูใดเนาะมืออื่นตอนเศ้าสุภาทุกคนมายามเบิ้งว่ามันจะถึกหูตัวใดเนาะหูถ้ามันสอบกินหรือว่าหูมันอปค่อย อือจะพามาเบิ่งเนาะมันมีเบิ่งข่าวๆซ้ำนี่ป้าทุกคนยนั้เห็นเสือกนิ่งๆอยู่จะขุดเบิ่งถึกตัวน้อยหรือตัวใหญ่บูบูเถิดอ๋อเมื่อวานหอบถมดินอยู่นี่อ๋อดินก้อนใหญ่ๆใส่ลงไปถมแน่นเพื่อให้มันอยู่เนาะเมื่อวานอ๋อมันมีมาคนเดียวเด้อบ่มีใครจับกองเลย้อ cap kunjau head kuda apa ni? man kening yang tak kecemen tu nya. Ah, lun penamkan kon. Bang Oh, hein Oh, ha malap. Oh, nyai Oh, tu mending ha. Bak hein tuh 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 nya ปาโอ้คักขักขักมันนี่นะมันมตอนเศ้าเลยมันมันยังมืดอยู่เนาะตอนนี้เนาะยังมืดอยู่เอาทัสับไตเออไฟสายก็ไปเอามาเอาทุัสับนี่ไตเอาเลยอ๋อตุ๊ตุตุ๊ต่๊ So p u l need to p u l d it.